Good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ พบกับครูส้มอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะเรียนเรื่อง Good Health Part 3 เรียนเกี่ยวกับสุขภาพดีตอนที่ 3 นั่นเองนะคะ แล้วถ้านักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้ว นักเรียนต้องรู้อะไรบ้าง ไปดูกันเลย จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกคำศัพท์และความหมายของคำศัพท์ได้ 2. นักเรียนสามารถแยกคำศัพท์เป็นประเภทได้ พูดง่ายๆก็คือนักเรียนสามารถแยกหมวดหมู่ของคำศัพท์ได้นั่นเองนะคะ 3. นักเรียนสามารถนำคำศัพท์ไปใช้ในประโยคได้ถูกต้อง โอเค let's learn vocabulary เรามาเรียนคำศัพท์กันนะคะ คำแรกนะคะ fruits fruits F R U I T S fruits ผลไม้ Everyone look at the picture. โอเค What can you see in the picture? นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ Watermelon โอเค Grapes Blueberry Rose apple Strawberry Cherry อันนี้อะไรอ่ะลูก อะไรนะ ใช่กูดเบอร์รี่ไหมที่เป็นแบบเหมือนหม่อนอ่ะ
มัลเบอร์รี่หรือเปล่าคะหรือว่า
โอเค Cherry and plum นะคะ Cherry จะเป็นสีแดงอันนี้นะลูก ส่วนสีม่วงนี่น่าจะเป็น plum ส่วนอันนี้ครูส้มไม่แน่ใจนะลูกนะ โอเค อันนี้เราจะ we can call the fruits ผลไม้นั่นเองนะคะ โอเค next word milk milk M I L K milk นม นมนะคะ มีประโยชน์มากๆเลย โดยเฉพาะ เอาจริงๆทุกช่วงวัยเลย ความคิดของครูส้มนะ แต่ที่จำเป็นก็คือสำหรับเด็กนะคะ เพราะว่านมเนี่ยมี สารอาหารก็คือแคลเซียม แคลเซียมเนี่ยจะไปช่วยเสริมสร้างฟันและกระดูกของเราให้เจริญเติบโตและแข็งแรง ดังนั้นเด็กๆคนไหนที่อยากสูงอยากกระดูกแข็งแรงนะคะ พยายาม You should drink milk every day. นักเรียนต้องพยายามนะคะ ดื่มนมทุกๆวันเลยนั่นเองนะคะ Milk นม ต่อไปค่ะ Water water น้ำ W A T E R water น้ำ น้ำมีความสำคัญมากต่อร่างกายนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนดื่มน้ำขั้นต่ำได้วันละ 3 ลิตรเนี่ย ก็ 2 ขวดใหญ่ๆนะคะ น้ำขวดใหญ่ ขนาด 1.5 ลิตร 2 ขวด ถ้าสามารถดื่มได้ 3 ลิตรทุกวันเนี่ย ร่างกายของเราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบหลักภายในร่างกายของเรา นักเรียนสังเกตสิ วันไหนถ้าเราไม่ดื่มน้ำอ่ะ เราจะรู้สึกเลยว่าวันนั้นอ่ะ อุ๊ย ทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องพยายามดื่มน้ำเยอะๆนะคะ โอเค คำต่อไปค่ะ soft drink soft drink น้ำอัดลมนะคะ แต่บางทีเด็กๆก็จะเรียกว่าอะไรนะ โค้ก โคคาโคล่า หรือโคลาก็ได้นะคะ แต่คำศัพท์แบบเป็นทางการก็จะเป็น soft drink เหมารวมทั้งหมดที่เป็นน้ำอัดลมนะคะ เป็นน้ำหวานน้ำอัดลมอย่างนี้นะคะ เราเรียกว่า soft drink นะคะ น้ำอัดลมนั่นเองนะคะ S O F T D R I N K soft drink น้ำอัดลม มีประโยชน์ไหมคะเด็กๆ ไม่มีประโยชน์นะคะ แต่ถามว่าดื่มได้ไหม ดื่มได้ค่ะ แต่ต้องดื่มในปริมาณที่ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าน้ำอัดลมมีส่วนประกอบมีแก๊ส มี sugar ก็คือน้ำตาลนะคะ อยู่เป็นส่วนประกอบ ถ้าเราดื่มมากเกินไปเราก็จะเป็นไงคะ น้ำหนักขึ้นใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปค่ะ candy candy ลูกกวาด ลูกอม แต่บางทีเราก็จะเห็นฝรั่งเรียกว่า sweet ก็แปลว่าลูกกวาดเหมือนกัน toffee ก็แปลว่าลูกกวาดเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเรียกได้หมดเลย candy toffee sweet แปลว่าลูกอมหรือลูกกวาดนั่นเองนะคะ C A N D Y แต่ถ้า candy ลูกเดียวก็จะ C A N D Y แต่ถ้ามีลูกอมหลายลูกนะคะ เราจะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ ก็จะเป็น C A N D I E S candies ลูกกวาดหลายลูกนั่นเองนะคะ โอเค Oh, everyone look at this picture. Is Some cake เก่งมากเลยค่ะ โอเค คำนี้เราก็จะมาดูนะคะ cake C A K E cake ขนมเค้ก มีประโยชน์ไหมคะเด็กๆ ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะส่วนประกอบหลักจะเป็นแป้ง แป้งเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทำให้เราอ้วนนะคะ แป้งน้ำตาลล้วนๆเลยนะคะ ถ้าทานเยอะเป็นไงคะ น้ำหนักขึ้นนะคะ ถามว่าเด็กๆชอบไหม ชอบค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตนี่มีทั้งข้อดีและก็มีทั้งข้อเสียนะคะ ข้อดีของช็อกโกแลตนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย พอเรากินเข้าไปสักเล็กน้อยนะคะ มันจะทำให้ร่างกายเราตื่นตัวนะคะ ไม่ง่วงด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์นะ ลองไปหาอ่านดูนะคะ ทำให้ร่างกายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ช็อกโกแลต C H O C O L A T E ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ต่อไปค่ะ โอ้ lollipop lollipop อมยิ้ม Do you like lollipop เด็กๆชอบลูกอมยิ้มไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย แต่ถ้าทานมากเกินไป เป็นยังไงเอ่ย อ้วนนิดๆค่ะ <laughs> ต่อไปค่ะ โอเค คราวนี้ครูส้มจะแบ่งนะคะ แบ่งเป็นฝั่ง bad B A D B A D bad ไม่มีประโยชน์ G O O D good มีประโยชน์นะคะ เรามาดูบ้าง bad เนี่ย อาหารและเครื่องดื่มอะไรที่ไม่มีประโยชน์ เรามาดูเลยคำแรกนะคะ candy candy ลูกกวาด ต่อไปค่ะ cake ขนมเค้ก lollipop อมยิ้ม soft drink น้ำอัดลม chocolate ช็อกโกแลต นะคะ Fighting is bad for you อ้าว I'm sorry, I have to say 1 2 3 4 อ่ะ Fighting are bad for you ต้องเปลี่ยนเป็น are นะคะ เพราะว่ามีมากกว่า 1 สิ่งนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ good มาดูอาหารและเครื่องดื่มที่มีประโยชน์สำหรับเรามีอะไรบ้าง เรามาดูนะคะ milk นม ต่อไปค่ะ water น้ำดื่ม ต่อไปค่ะ fruits ผลไม้ โอเค one more time milk water fruits โอเค คราวนี้นักเรียนก็สามารถแยกได้แล้วใช่ไหมคะ ระหว่าง bad food good food bad drink good drink นะคะ สามารถแยกได้ แยกประเภทได้แล้วใช่ไหมคะ โอเค เราไปต่อกันเลย โอเค let's practice together ครูมี2 choice ให้เลือกนะคะ ระหว่าง milk and cake นะคะ is good for our teeth อะไรคะ อะไรที่มีประโยชน์สำหรับฟันของพวกเรา is good for our teeth โอเค Milk is good for our teeth นมมีประโยชน์สำหรับฟันของพวกเรา Good job เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ Fruit and candy ผลไม้นะคะ is bad for our teeth ระหว่างผลไม้นะคะ fruit และ candy อันไหนที่ไม่มีประโยชน์สำหรับฟันของเรานะคะ โอเค candy is bad for our teeth ลูกอมนะคะ ไม่มีประโยชน์สำหรับฟันของเรานั่นเองนะคะ โอเค เด็กๆนะคะ show me your exercise book ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ and open on page 48 เปิดไปหน้าที่ 48 เลยค่ะ Are you ready? ถ้าเด็กๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูคำสั่งเลย แบบฝึกหัดมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ข้อนะคะ ข้อละ 1 คะแนนนะคะครูส้มให้ข้อละ 1 คะแนน คำสั่งบอกว่า number 6 read and circle the correct pictures. Read and circle the correct picture ให้นักเรียนนะคะ อ่านข้อความและวงกลม รูปภาพที่ถูกต้อง โอเค เดี๋ยวเรามาฝึกกันก่อนเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น example ระหว่าง soft drink กับ milk is good for our teeth สองอย่างนี้อะไรมีประโยชน์สำหรับฟันของเราคะ จากตัวอย่างตอบมาว่า Milk is good for our teeth. Milk นมมีประโยชน์สำหรับฟันของเรา ข้อนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ Everyone look at number one.
รูปภาพอะไรคะ รูปภาพ fruit แล้วก็ candies คราวนี้ดูนะคะ ใช้ are แสดงว่าผลไม้เนี่ยมี 2 ชนิด ลูกอมก็มีหลายลูกนะคะ ดังนั้นจะไม่ใช้ is แล้วจะเปลี่ยนเป็น are ทันทีเลยนะคะ Fruit or candy are bad for our teeth. เอาละสิ ระหว่างผลไม้กับลูกอม อะไรไม่มีประโยชน์สำหรับฟันของเรา ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อไหนคะ Fruit or candies? ถ้านักเรียนรู้แล้วให้นักเรียน circle the correct picture อย่างนี้นะคะ อย่างข้อหนึ่งเรารู้เลยคือคำว่า candies. Candies are bad for our teeth. ลูกอมไม่มีประโยชน์สำหรับฟันของเรา ต่อไปข้อ 2 ค่ะ Number two, fruit and lollipops are good for our teeth. อันไหนนะ อะไรมีประโยชน์สำหรับฟันของเราคะเด็กๆ ถ้าใครรู้แล้วให้วงได้เลย โอเค number three, lollipops and fruit เห็นไหมคะ เด็กผู้ชายกำลังอะไรคะ He eat fruit every day. เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ทานผลไม้ทุกวันเลย ดังนั้น อะไรดีระหว่าง lollipop and fruit? แต่ข้อความบอกว่า bad นะคะ are bad for our teeth. Are bad for our teeth. อะไรคะสองอย่างนี้อะไรที่ไม่มีประโยชน์สำหรับฟันของเรา ถ้ารู้แล้วนักเรียนวงกลมเลยค่ะ โอเค number four, cake and water. Cake and water is good for our teeth. คำนี้บอกว่า good ข้อนี้บอก good นะคะ ดังนั้นเราจะตอบ cake or water? ถ้ารู้แล้ววงกลมเลยจ้า โอเค the last one, milk and chocolate. Milk and chocolate is bad for our teeth. อันไหนนะ ข้อนี้บอกว่า bad bad แปลว่าไม่มีประโยชน์ อะไรคะที่ไม่มีประโยชน์สำหรับฟันของเรา ถ้าเด็กๆรู้แล้วให้วงกลมเลย It's a piece of cake. วันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ง่ายมากๆเลย ครูคาดหวังว่านักเรียนจะตอบถูกทุกข้อนะคะ ถ้าใครทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ ให้ตกแต่งระบายสีแล้วถ่ายรูปส่งนะคะ เข้าอัลบั้มวิชาภาษาอังกฤษของวันที่ 19 มกราคมนะคะ ส่งให้ถูกห้องด้วยนะคะ โอเค Thank you so much for watching and listening. วันนี้ครูส้มก็ขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะ บ๊ายบาย See you next time.